โอ้โหสำหรับวันนี้นะคะช่วง Play Off ลี่เล็งเชื่อว่าท่านนักกอล์ฟที่เป็นผู้ชายเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเลย
เพราะอะไร
เพราะว่าวันนี้ค่ะโปรเชนนะคะจะพาไปพบกับนักโภชนากรสาวสวยค่ะ ที่จะมาแนะนำวิธีการรับประทานอาหารให้เหมาะสมกับท่านนักกอล์ฟทุกคนว่าเวลาเราจะตีกอล์ฟเนี่ยสุขภาพก็ต้องแข็งแรงถูกไหมคะ
คือเนื้อหาน่าสนใจแล้วเนี่ยคนที่มาอธิบายยังน่ารักอีกโอ้โห
อ่า คนยังน่าสนใจด้วย นั่นน่ะสิคะ
น่าดูมากเลยครับ
อยากดูแล้วใช่ไหมคะ
ต้องดูเลยไม่ได้ดูเลย
อยากดูกันแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาล่ะท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้ผมอยู่ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านผู้ชมครับถ้าเราดูโปรใน พี จี เอ Tour นะครับเราจะเห็นนะครับว่านักกอล์ฟในสมัยนี้เนี่ยมาให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารเบาๆในระหว่างการออกรอบหรือว่าการจิบน้ำเบาๆนะครับค่อยๆจิบไปนะครับก็เป็นอะไรที่ detail ที่น่าสนใจมากๆนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่เคยอินเรื่องนี้เลยครับแล้วรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นแต่พออายุเยอะขึ้นครับท่านผู้ชมรู้สึกมากๆครับว่าร่างกายอ่อนเพลียง่ายง่ายได้เหลือเกินนะครับวันนี้ผมเลยมีนัดกับนักโภชนาการสาวสวยท่านหนึ่งครับจะเป็นใครติดตามชมกันเลยครับ
I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I, I know it's hard to remember the people we
ตอนนี้นะครับผมได้อยู่คุณจูนแล้วนะครับนักโภชนาการสาวสวยที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นะครับผมสวัสดีครับคุณจูน
สวัสดีค่ะ
คุณจูนช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับว่าเข้ามาอยู่ในแวดวงการนี้ได้ยังไงครับ
ก็จริงๆแล้วสำหรับในเรื่องของอาโภชนาการกีฬากอล์ฟใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันดับแรกเนี่ยสมัยก่อนเป็น
ครับผม ครับผม
นักกีฬากอล์ฟมาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะก็เลยทำให้
อ่า ครับผม
ส่วนหนึ่งเนี่ยพอเวลาเรามีการเล่นกีฬาก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะแบบจะมีอะไรที่สามารถ
ครับผม
พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้นะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเล็งเห็นว่าจุดหนึ่งซึ่งนักกีฬาหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีการมองข้ามไปก็คือในเรื่องของอาหารและโภชนาการประกอบกับตัวเองเนี่ยได้มาศึกษาต่อในคณะวิชาการกีฬาก็เลยยิ่งทำให้รู้สึกมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะก็เลยมาเข้ามาอยู่ตรงวงการนี้ได้นะคะและอีกจุดหนึ่งเนี่ยก็ต้องขอบคุณทางพี่ชายก็คือ
อืม ครับผม ครับ อืม ครับผม อืม อืม อ่า
คุณเจจักริดวุฒสุกลนะคะบรรณาธิการบริหารของหนังสือกอล์ฟสวิง
ครับผม
นะคะซึ่งได้ มีการพูดคุยกันแล้วก็แนะนำว่า
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเรามีความสนใจด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยก็มาช่วยพัฒนาวงการกอล์ฟไหมอาจจะเป็นในเชิงของการเป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือก่อนนะคะก็เลยได้มาเขียนเป็นคอลัมนิสต์ของหนังสือกอล์ฟสวิงในคอลัมน์
ครับ อืม ครับผม อืม
Health and Nutrition
ครับผม
แล้วก็ แนะนำให้ทางให้รู้จักทางพี่ซิ่งก็คือ
อ่ากอล์ฟออนไลน์ครับ
อ่านะคะ Golfer Online นะคะคุณเฉลิมวงศ์นะคะก็เลยได้มีโอกาสมาเป็นคอลัมนิสต์ให้กับทางพี่ซิ่งด้วยเช่นกันนะคะ
อืม อ่าเพราะฉะนั้นติดตามนะครับของผลงานของคุณจูนได้ทั้งสองทั้งสองเล่มเลยนะครับทั้งสวิงและกอล์ฟเฟอร์ออนไลน์แล้วนอกจากนั้นเนี่ยหลังจากที่เรียนปริญญาตรีด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาได้ข่าวว่าจบปริญญาโทด้านโภชนาการมาเหมือนกัน
ค่ะ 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 ใช่ค่ะก็มาศึกษาต่อในส่วนของ
ครับผม
สาขาวิชาโภชนศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีนะคะกับสถาบันวิจัยโภชนาการของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
อืม ครับผม โอ้โหถือว่ารอบด้านจริงๆนะครับแบบเป็นคนที่ผมอยากได้ความรู้มากๆเลยครับงั้นต้องถามก่อนเลยครับว่ากีฬากอล์ฟกับเรื่องของโภชนาการเนี่ยมันมีความจำเป็นยังไงบ้างครับ
อืม <laughs> ได้ค่ะ สำหรับกีฬากอล์ฟใช่ไหมคะกอล์ฟเนี่ยจริงๆจูนต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่ได้เปรียบ
ครับ
ได้เปรียบสำหรับเมื่อเทียบกับกีฬาหลากหลายประเภทนะคะเพราะ
ได้เปรียบยังไงครับคุณจูน
เพราะว่าถ้าเรามองกีฬาหลายประเภทอย่างเช่นอ่ะอย่างวอลเลย์บอลนะคะวอลเลย์บอลที่จูนดูอยู่เนี่ยน้องๆเวลามีการออกกำลังกายต่างๆนานาเนี่ยเราจะมีการดูแลในเรื่องของอาหารเข้าไปนะคะแต่ว่าระหว่างการแข่งขันก็จะเติมได้แค่พวกเกลือแร่หรือผลไม้เล็กๆน้อยๆนะคะแต่สำหรับกอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่เราดูแลได้ตลอดต่อเนื่องทั้งเกมเลยตั้งแต่หลุมที่หนึ่งจนกระทั่งสิบแปดหลุมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเกมกีฬาที่สามารถดึงในส่วนของโภชนาการเข้าไปได้อย่างเต็มที่มากที่สุด
ครับผม อ๋อครับผม อื ม อืม อืมคือด้วยความที่ระยะเวลาในการเล่นกอล์ฟเนี่ยยาว
อ่า ถูกต้อง
ก็เลยสามารถเติมได้ตลอดใช่ไหมครับ
ใช่เหมือนกับเติมแรงเติมพลังงานได้เลย
แล้วอย่างนี้ไอ้ที่บอกว่าเติมพลังงานเข้าไปในเรื่องของกอล์ฟเนี่ยมันมีอะไรมีอาหารอะไรตัวไหนบ้างครับผม
สำหรับกีฬากอล์ฟใช่ไหมคะจริงๆแล้วสารอาหารที่ต้องกาดอกจันกาดอกจันว่าเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากที่สุดก็คือคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตหมายถึงข้าวแป้งเส้นขนมปังนะคะ
ครับผม อืม โอ้ครับผม
อ่านะคะซึ่งสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเป็นแหล่งพลังงานสำคัญสำหรับนักกีฬาแต่ถามว่าถ้าเราจะมาวิเคราะห์ว่านักกีฬาแต่ละประเภทเนี่ยควรจะได้รับสารอาหารประเภทไหนอย่างของกอล์ฟเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายจะใช้ระบบพลังงานที่ประกอบกันสองระบบนะคะ
ครับผม ครับผม
ก็คืออันที่หนึ่งก็คืออย่างโปรเชนเนี่ยเวลามีการสวิง
ครับ
สวิงใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการใช้แรงระเบิดของกล้ามเนื้อนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตมาใช้ในช่วงเวลานี้หรอกแต่ว่าจะเป็นสารอาหารที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อแต่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะเป็นการใช้ในช่วงตลอดเกมการแข่งขันอ่านะคะ
อ่าครับผม ครับผม อืม อ๋อคือการเดินอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
การเดินการพัตชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะกอล์ฟใช้ระยะเวลายาวนานในการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
อ่างั้นตรงนี้คาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นหลักสำคัญสำหรับนักกีฬากอล์ฟ
อืมเพราะฉะนั้นอย่างถ้าเราก่อนออกรอบเนี่ยอาหารประเภทไหนครับที่เราควรรับประทานเข้าไปก่อน
ก่อนออกรอบนะคะจริงๆถ้าก่อนออกรอบเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแยกย่อยนิดนึงถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติโปรเชนมีแข่งขันในช่วงประมาณแปดโมงเช้าใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับผม
ช่วงแปดโมงเช้าเนี่ยโปรเชนก็อาจจะต้องตื่นเช้าหน่อยแล้วก็มีการทานในช่วงประมาณสักเวลาหกโมงดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของอาหารที่จะต้องรับประทานเนี่ยอาจจะต้องเป็นอย่างที่จูนบอกคาร์โบไฮเดรตสำคัญใช่ไหมคะก็อาจจะเลือกเป็นโจ๊กก็ได้เป็นข้าวต้มก็ได้นะคะอะไรก็ตามที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่
ครับผม ครับผม อืม อืม
สเต็กหมูไส้กรอกเบคอนตามโรงแรมที่แบบสมัยก่อนนักกีฬาเราจะเห็นว่าจะมี
อาครับผม
breakfast อาหารโรงแรมใช่ไหมคะซึ่งมักจะเลือกอาหารประเภทนี้ซึ่งตรงเนี้ยไม่ได้เพราะเวลาย่อยไม่ทัน
ครับผม อืม แต่แต่จริงๆในสนามกอล์ฟเนี่ยครับเขาจะมีไข่ต้มน่องไก่อะไรพวกนี้เยอะมากครับแทบทุกสนามเลยนะ
อ่า <laughs> ใช่ใช่
อันนี้คือไม่ควรใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ควรไม่ควร
ควรหาอะไรที่เป็นแป้งเข้าไปก่อน
เป็นแป้งเป็นน้ำตาลเป็นกล้วยเป็นอะไรเงี้ยก็ได้ที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับนักกีฬา
ครับผม อืม โอ้โฮก็น่าสนใจมากนะครับท่านผู้ชมบางทีเนี่ยเราเห็นไข่ต้มนะครับเรานึกว่าให้พลังงานได้ดีมากครับเพราะขายกันทุกสนามเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดอะไรก็ตามแต่ควรทานแป้งก่อน
ค่ะ <laughs> ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ผมอยากรู้แล้วว่าสำหรับนักกีฬาครับในระยะเวลาสักสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยเราควรบริโภคอาหารยังไงบ้างครับที่จะควบคุมให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงได้ตลอด
อืม อืมสำหรับนักกีฬานะคะถ้าวาง
ครับผม
plan เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องไล่เรียงนะคะตั้งแต่ถ้าถ้าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ลองดูตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนอย่างที่บอกโปรเชนไปเมื่อสักครู่ว่าตอนเช้าเนี่ยโอเคพอเราจัดอาหารมื้อเช้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็ลองดูในช่วงระหว่างการแข่งขัน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
นะคะระหว่างการแข่งขันเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลายๆคนที่ concentrate กับเกมมากเกินไปจนลืมการกินเนี่ยมันจะทำให้แรงเราตกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกเนี่ยแวะซุ้มแทนที่เราจะทานเป็นไข่ต้มอะไรต่างๆใช่ไหมคะเราก็ทานเป็นโอเคกล้วยหอมมีขนมปัง
ครับผม ครับผม อืม
ทาแยมสักหน่อยโอเคมีเครื่องดื่มเกลือแร่สักนิดนึงเพราะกอล์ฟเป็นกีฬาที่จะต้องมีการออกกำลังกายท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนจัด
อืม ครับผม
ใช่ไหมคะตรงนี้ก็คือเติมไปเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นนะคะพอมีการทำการแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับผม
สิ่งที่ควรจะให้ความใส่ใจไม่แพ้อาหารก่อนและระหว่างก็คืออาหารหลังทำการแข่งขันนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของสารอาหารที่เป็นลักษณะของโปรตีนเข้ามาเพราะบางครั้งเวลาเราแข่งเสร็จสังเกตว่าพอเราส่ง
อืม ครับผม
scorecard เสร็จเราเข้าล็อกเกอร์
ครับผม
ใช่ไหมคะบางครั้งบางท่านก็คือไม่ไม่ได้สนใจเรื่องอาหารซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลานาทีทองที่จะทำให้ร่างกายสามารถสะสมคาร์โบไฮเดรตในตับในกล้ามเนื้อได้เพราะฉะนั้นแล้วพอออกกำลังกายเสร็จทานก่อนนะคะอาจจะเป็นนมช็อกโกแลตก็ได้เพราะว่าหลังออกกำลังกายเนี่ยควรจะมีสารอาหารที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะ
ใช่ อ๋อครับผม อืม ครับผม
เติมเข้ามาก่อนแล้วหลังจากนั้นจะไปอาบน้ำดรายผมไม่มีปัญหาแล้วก็เข้าไปทานมื้อหลักนะคะซึ่งในช่วงตลอดสัปดาห์ก็ควรจะมีการดูแลในลักษณะนี้นะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีแมตช์ใกล้แข่ง
อืม อืม ครับผม
มีแมตช์ใกล้แข่งนะคะก็คืออาจจะมีลักษณะของการทำในส่วนที่เราเรียกว่า carbohydrate loading
อืม
เข้ามาก็คือการที่ในช่วงสามวันแรกนะคะเราอาจจะมีการฝึกซ้อมออกรอบที่ค่อนข้าง เข้มแข็งหน่อยนะคะเพื่อเป็นการดึงคาร์โบไฮเดรตออกไปใช้ได้เต็มที่พอสามวันถัดมานะคะโปรเชนหรือว่าท่านนักกอล์ฟนะคะแฟนกอล์ฟที่ติดตามรายการอยู่เนี่ยก็อาจจะมีการลด
ครับ อืม
activity ลงไปเน้นชิปเน้น
ครับผม
putt เน้น imagine เอาแล้วก็
อืม
มีการปรับในเรื่องคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวแป้งเส้นเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะคะตรงนี้จะทำให้แมตช์การแข่งขันในวันถัดๆไปเนี่ยเรามีพลังงานที่เต็มที่
อ๋อครับผม โอ้โฮนี่คือการวางแผนจริงๆนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับผมปกติเห็นแล้วก็คือเจออะไรก็ทานไปก่อน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคือถ้าเราวางแผนได้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราในขณะแข่งขันเนี่ยเรามีพลังงานนำพลังงานที่เราควรจะมีมาใช้ได้เต็มที่ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะ
อื้อฮือและทีนี้โภชนาการ ที่ไม่ดีสำหรับนักกอล์ฟเนี่ยมีไหมมีอะไรบ้างครับ
โภชนาการที่ไม่ดีก็คืออันที่หนึ่งนะคะก็คืออาจจะต้องดูไปที่ประเภทของอาหารประเภทอาหารเนี่ยก็คืออย่างที่จูนบอกว่าสิ่งที่เราควรทานกับไม่ควรทานใช่ไหมคะในแต่ละช่วงเวลาสมมุติก่อนทำการแข่งขันเนี่ยเรามี
ครับ ครับผม
สิ่งที่เราควรทานก็คือในเรื่องของข้าวแป้งเส้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสมมติว่า
ครับผม
นักกอล์ฟบางท่านไปทานเป็นเบคอนไส้กรอกซึ่งพวกนี้เป็นเนื้อสัตว์ไขมันสูงนะคะแล้วสิ่งที่มันอันตรายคืออะไรอันตรายก็คือว่าเมื่อเรามีการบริโภคอาหารประเภทนี้เข้าไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับผม ครับ
จะทำให้เราย่อยไม่ทันเพราะอย่างที่จูนบอกถ้าสมมติโปรเชนหรือว่าท่านนักกอล์ฟมีการแข่งขันในช่วงเวลาประมาณแปดโมงเช้าใช่ไหมคะ
อืม ครับผม
เนื้อสัตว์เหล่านี้ต้องใช้เวลาย่อยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเลยเวลาละพอเลยเวลาปุ๊บในช่วงเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่เราต้องใช้มากที่สุดคือกล้ามเนื้อ
อืม ครับผม
นะคะเลือดก็จะมีการส่งไปเลี้ยงที่กล้ามเนื้อเพื่อให้ออกซิเจนไปทำงานต่างๆทำให้ไม่ล้าแต่ถามว่าพอระบบย่อยอาหารก็ต้องการเลือดเพราะฉะนั้นมันจะเกิดการแบ่งละเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งไปเลี้ยงระบบย่อยส่วนหนึ่งดังนั้นประสิทธิภาพก็ไม่เต็มที่สักอย่างนะคะย่อยอาหารก็ย่อยไม่เต็มที่เกิดอาการจุกเสียดและที่สำคัญท้ายที่สุดก็คือว่าเวลา
อืม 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 อืม
ที่เรานึกถึงสิ่งที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งในร่างกายก็คือสมอง
ครับผม
นะคะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอทำให้บางท่านเนี่ยอาจจะเกิดอาการวิงเวียนศีรษะเป็นลมได้
เฮ้ยถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
จริงๆในบางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมแบบเรารู้สึกเหมือนมึนๆศีรษะนะ
หน้ามืดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อ่าบางครั้งลองกลับมาที่สาเหตุ back to basic เลยว่า
อืม
มันเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากจุดเล็กๆน้อยๆที่คุณมองข้ามไปก็ได้
โอ้โหแต่ผมก็มีนะครับเพื่อนหรือตัวผมเองบางครั้งเนี่ย
นะคะ
คือไม่เคยรู้เลยนะว่าคือ
ค่ะ
รัฐบาลบอกว่าไม่ให้กินแป้งอ่ะจะได้ไม่อ้วนเราก็ไม่กินแป้งนะครับเราก็บริโภคเนื้อสัตว์อย่างเต็มที่ก่อนออกรอบนะครับก็ยังรู้สึกมึนๆแบบยิ่งช่วงลดน้ำหนักนะครับผู้ชมก็ยังแบบมีวิงวิงอยู่บ้างหน้ามืดเล็กน้อยคุณชุนครับและ
<laughs> อือหือ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ปัญหาในเรื่องของตะคริวขึ้นเนี่ยครับผมเจอบ่อยมากเลยยิ่งช่วงที่ผมน้ำหนักเยอะๆเนี่ยหรือว่าเพื่อนนักกอล์ฟที่อย่างโปรแจ๊บนะครับก็เป็นนะ
อืม <laughs> โอเค
โปรแจ๊บที่น้ำหนักตัวเมื่อก่อนเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะส่วนมากจะเป็นตะคริวขึ้นที่ขาเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
อืม คือจริงๆสำหรับตะคริวใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงอาจจะไม่มีสาเหตุที่ชัดเจนแต่ถามว่าในทางวงการวิชาการเขาก็จะบอกว่าอาจจะเกิดจากอันที่หนึ่งคือมีการขาดในเรื่องของเกลือแร่นะคะที่ช่วยในเรื่องของการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อก็คือพวกโซเดียมโพแทสเซียมแล้วก็แคลเซียมนะคะรวมไปถึงอาจจะต้องดูว่าเรามีการดื่มน้ำเพียงพอไหมเพราะว่ากอล์ฟเนี่ยเป็นกีฬาที่ต้องเล่นกลางแสงแดดใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับผม อืม ครับผม อืม อืม ครับผม
อากาศร้อนต่างๆบางครั้งเนี่ยบางทีการชดเชยน้ำเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
อืม
นะคะแล้วก็อันที่สามคือเรามีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเพียงพอไหม
อ๋อครับผม
นะคะ stretching พอหรือเปล่านะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยหลักการสามตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักๆซึ่งอาจจะทำให้นักกอล์ฟหลายๆท่านเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะตะคริวมันมาจากไหน
อืม ครับผมอืมแล้วอย่างนี้สมมติถ้าตะคริวเกิดขึ้นแล้วครับเราควรบริโภคอะไรเข้าไปที่ชดเชยให้มันบำบัดให้มันดีขึ้นบ้างมีมีบ้างไหมครับ
นะคะ อือฮึ ใช่ค่ะ คือสำหรับในเรื่องของตะคริวนะคะจริงๆแก้ไม่ยาก อันที่หนึ่งก็คือดื่มน้ำให้เพียงพอก่อนนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเกิดตะคริวฉับพลันในช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยอาจจะมีการอลองหาเครื่องดื่มที่มีปริมาณของ
ครับผม อืม ครับผม
เกลือแร่นะคะ อย่างเช่นโซเดียมโพแทสเซียมต่างๆเครื่องดื่มเกลือแร่ต่างๆ
อืม ครับผม
เพื่อให้มีการเขาเรียกว่าอะไรดูดซับพวกเกลือแร่เหล่านี้เข้าสู่ร่างกายได้ทันท่วงทีนะคะ
อืม
แล้วก็อันดับที่สามเนี่ยอาจจะลองดูว่าคุณดื่มนมพอหรือเปล่า
อืม
อันนี้ฟังดู
นมครับผม
ฟังดูอาจจะแปลก เพราะว่าในบางคนเนี่ยเมื่อมีการได้รับปริมาณของแคลเซียมไม่เพียงพอ
ครับ
นะคะ อัตราการเกิดตะคริวเนี่ยจะสูงมากนะคะ อาจจะดื่มนมให้เพียงพอ
อ๋อครับผม
แล้วก็สุดท้ายที่เราเคยเห็นโปรใน พี จี เอ ทัวร์หรือว่า
ครับผม
แอลพี จี เอ ทัวร์ที่เวลาระหว่างออกรอบมีการทานกล้วยหรือแม้กระทั่งนักเทนนิสก็ตามนะคะตรงนี้เพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นตัวที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะซึ่งกันการเกิดตะคริวได้นะคะ
ครับผม อืม
แต่เวลากัดก็คือค่อยๆกัด
อืม
ไม่แบบไม่ทานลูกทีเดียวนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะจุกได้
ไม่รีบทาน อืม ที่ฟังจากคุณจูนนะครับก็โภชนาการเนี่ยดูมีความสำคัญมากๆกับกีฬากอล์ฟและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ผมว่ามันยังช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมมีตัวอย่างจากผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ให้คุณจูน training ให้นะครับแล้วตอนนี้เป็นผู้ชายที่หุ่นรูปร่าง slending มากนะและหล่อมากในตอนนี้นะครับไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครครับผม
ค่ะ